สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครู Gift อีกวันหนึ่งแล้วนะคะศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์เนาะวันนี้นะคะเราเรียนรู้เรื่องความหมายของเพื่อนบ้านต่างๆ และการช่วยเหลือซึ่งกันและกันการดูแลกันและกัน วันนี้คุณครู Gift จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ เอ๊ะเราจะมีความสุขได้ยังไงนะ โอ้เด็กๆเพื่อนบ้านก็เหมือนเพื่อนที่เรารักเรามีเพื่อนเล่นเรามีความสุขไหมอ่ะมีความสุขก็เหมือนกันค่ะเด็กๆเด็กๆอยากมีความสุขเพื่อนเขาก็มาเล่นมาสนุกกับเราอยู่ในชุมชนด้วยกันอย่างมีความสุขเขาก็อยากมีเพื่อนเราก็อยากมีเพื่อนเราก็มีความสุขเนาะการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขไม่ใช่ว่าเราจะมีอะไรก็ให้หมดแต่ในบางครั้งการมีความสุขก็คือความสุขทางใจเนาะไม่ใช่สิ่งของไม่ใช่ เงินทองเราอยู่ร่วมกันเรามีใจที่ดี มีจิตใจที่อยากแบ่งปันอยากให้เขามีความสุขเราก็มีความสุขโดยใช้ใจแลกใจเลยเพื่อนบ้านนะคะไม่จำเป็นฉันมีเงินฉันมีของฉันเอาให้เราก็มีความสุขมันไม่ได้ตลอดไปเนาะแต่การที่มีใจที่จริงใจต่อกันนี่แหละเป็นการสร้างความสุขทางใจให้กันและกันในบ้านของ พวกเราในชุมชนในหมู่บ้านนะคะเนี่ยเด็กๆก็คงจะมีเพื่อนบ้านเยอะแหละเนาะต่างคนก็มีจิตใจที่ดีเนาะให้จิตใจที่ดีต่อกันทุกคนก็มีความสุขก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแต่ถ้าวันไหนล่ะเราเกิดทะเลาะกับเพื่อนบ้านเรามีความสุขไหมคะอืมเราไม่มีความสุขเพื่อนเราก็ไม่มีความสุขเด็กๆอยากเป็นแบบนั้นไหมโอ้ไม่อยากเป็นเลยดังนั้นเราอยากมีความสุขทุกๆทุกๆวันเลยเราก็ต้องมีใจที่ดีมีจิตใจมีความคิดที่ดีที่จะมอบความสุขให้กับเพื่อนบ้านเราก็เหมือนกับการจัดกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเล่นอะไรกันแลกแบ่งปันกันเนาะก็มีความสุขละเล่าเรื่องราวต่างๆนั่งคุยกันก็มีความสุขแล้วเห็นไหมไม่ต้องทำอะไรมากเลยตอนเย็นออกไปเล่นข้างนอกปั่นจักรยานด้วยกันเล่นฟุตบอลด้วยกันวิ่งไล่จับกันพ่อแม่พูดคุยกับพ่อแม่เพื่อนข้างบ้านทุกคนก็ความมีความสุข แค่เล็กๆวันละเล็กๆน้อยๆเนาะก็สนุกสนานกันไปเด็กๆก็มีการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้านไว้นะคะอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันเลยเราเป็นเพื่อนบ้านกันอยู่ใกล้กันเราก็ต้องรักกันเพื่อเราจะได้มีความสุขอยู่ทั้งที่บ้านและก็อยู่กับรอบๆตัวเรามีความสุขอยู่รอบตัวเลยเนาะโอเคค่ะวันนี้คุณครู Gift ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ